อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา
โรงเรียนนี้ผีดุ โรงเรียนดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยเรื่องราวสยองขวัญของโรงเรียนที่ว่ามานี้ เกิดเหตุที่โรงเรียนมัธยมเก่าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ บอกไปทุกคนน่าจะพอรู้จัก โดยเรื่องเล่าสยองขวัญโรงเรียนผีดุ เป็นประสบการณ์ของแฟนเพจท่านหนึ่ง โดยเป็นอดีตศิษย์เก่าที่โรงเรียนจบมาจากที่นี่ เรื่องราวจะน่ากลัวเพียงใด ไปลองรับฟังกันเลยนะครับ ประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟัง เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นผมเรียนอยู่ม.ปลาย เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากทั้งครู และเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์ รวมถึงตัวเองก็เคยเจอด้วยเช่นกันครับ โดยเรื่องแรก วิญญาณเด็กนักเรียนสิบสามศพ ก่อนผมจะเข้ามาเรียนที่นี่สักสิบปี ทางโรงเรียนแห่งนี้ได้มีการจัดทัศนศึกษา ซึ่งไปกันโดยใช้รถบัสปรับอากาศหลายคัน ก่อนวันไปทัศนศึกษา ผอ.ของโรงเรียนยุคนั้น ท่านกำลังป่วยพอดี และนอนอยู่ในห้องพิเศษของโรงพยาบาลหลายวัน โดยผอ.เล่าว่า ในคืนนั้น แกเห็นคนแต่งชุดราชปะแตน นุ่งผ้าสีม่วง ใส่ถุงเท้ายาวขึ้นมาถึงเข่าสีขาว รองเท้าคัตชูสีดำหัวแหลมผูกเชือก ท่าทางดูภูมิฐาน มาพร้อมกับผู้หญิงที่ดูรูปลักษณ์ท่าทางสง่างาม โดยที่เธอคนนั้น ใส่ชุดลายฉลุหมูแฮม แขนพองสีขาว ใส่กระโปรงสุ่มสีขาวยาวลายลูกไม้ โดยที่ทั้งสองคนนั้นมายืนอยู่ข้างๆเตียงในห้องพิเศษ แถมที่ด้านหลังมีชายหญิงคู่หนึ่ง แต่งตัวย้อนยุคอีกหลายคน มีสองคนยืนกางร่มให้ชายหญิงด้านหน้าสุดเหมือนกับว่าเป็นผู้ติดตาม พอตอนนั้นผอ.แกตั้งสติได้ แกลองลองนับดูคนในกลุ่มนั้น โดยนับรวมกันได้ทั้งหมดสิบสามคน จากนั้นกลุ่มคนที่ผอ.เห็นก็ค่อยๆเลือนหายไป เหมือนกับว่าพวกเขามาเพื่อจะบอกอะไรกับผอ.พอตอนเช้ามีครูจากที่โรงเรียนไปเยี่ยมผอ.ผอ.จึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับครูคนนั้นฟัง ประจวบกับรถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียน ได้เดินทางออกไปเขาใหญ่พอดี พอขากลับตอนเย็น ปรากฏว่ารถบัสเกิดอุบัติเหตุ รถบัสคันหนึ่งเกิดพลิกคว่ำ เด็กในรถบาดเจ็บกันละนาว ปรากฏว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบสามศพ ซึ่งสองในสิบสามคนนี้เป็นลูกของคุณครูที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย หลังจากการเกิดอุบัติเหตุ ครูที่เป็นผู้ปกครอง ได้ทราบข่าวว่าบุตรของแกนั้นเสียชีวิต แกก็ร้องไห้แทบเสียสติไปเลย แต่ที่มันน่าแปลก คือการเสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนี้ จำนวนคนที่เสียชีวิต ดันเท่ากันกับจำนวนกลุ่มคนที่แกได้เห็นสิบสามคนก่อนหน้านี้พอดี ด้วยเหตุนี้ผอ.จึงคิดว่า กลุ่มคนที่มาให้เห็น อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางของโรงเรียนก็เป็นได้ เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อ ซึ่งเป็นโรงเรียนของบุคคลท่านหนึ่ง จึงได้สร้างศาลใหม่ให้ท่านที่ด้านหลังห้องสมุด และได้ปลูกดอกไม้เอาไว้ให้อย่างร่มรื่น โดยมีเนื้อที่กว้างขวาง เรียกได้ว่า เรื่องนี้โด่งดังมาก โดยในอดีต เคยออกข่าวใหญ่โตคึกโครมเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน แต่ปัจจุบันลองเซิร์ชค้นหาดู กลับไม่มีข่าวนี้เหลืออยู่เลย เหมือนกับว่า ได้โดนลบออกจากโซเชียลไปแล้วอย่างนั้น หลังจากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนั้นผ่านไป พวกนักเรียนและครูในโรงเรียน ก็มักจะพูดถึงเรื่องวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตทั้งสิบสามคนนั้นอยู่เสมอ ซึ่งบางคนก็อ้างว่า พบเห็นกันไปต่างๆนานา เช่นครั้งหนึ่ง เคยมีครูที่อยู่เวรตอนดึก แกได้นอนพักอยู่ห้องพักครู แกก็เปิดไฟนอนเปิดแอร์ตามปกติ เวลาประมาณเที่ยงคืน แกกะจะลุกไปทำเอกสารต่อที่ตึกใหญ่ แต่พอแกตื่นขึ้นมา ก็พบเห็นนักเรียนชายหญิงหลายคนมายืนอยู่ข้างๆโซฟา และบอกกับแกว่า คุณครูครับ คุณครูคะ ให้พวกเราไปส่งไหม โดยที่ตอนนั้น ครูคนนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่า กลุ่มนักเรียนพวกนี้ เป็นกลุ่มนักเรียนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาคว่ำเมื่อหลายปีก่อน เพราะว่าแกจำหน้าของเด็กพวกนั้นได้แม่นทุกคน แกยังเล่าต่ออีกว่า สภาพที่แกเห็นนักเรียนกลุ่มนั้น คือสภาพตอนที่นักเรียนกลุ่มนี้ได้เสียชีวิตตอนรถบัสคว่ำ คือมีแต่เลือดเปื้อนตัวเต็มไปหมด ครูแกกลัวจนไม่กล้าพูดอะไร จึงยอมให้นักเรียนเดินไปส่งถึงห้องพักครู ที่ตึกใหญ่ ในเวลาเที่ยงคืนของคืนนั้น เรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับนักเรียนเหล่านี้ยังคงอยู่ แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยไปหลายปีก็ตาม ขนาดรอปอภอยังเคยเล่าให้ครูฟังเลยว่า กลางดึก หลังจากที่ทุกคนกลับหมดแล้ว มักจะได้ยินเสียงคนเล่นบาส เสียงหัวเราะหยอกล้อของนักเรียนกลุ่มนี้อยู่เรื่อย อย่างผมเองก็เคยเจออยู่เหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าที่ผมเรียนกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นักเรียนเสียชีวิต จะอยู่ห่างกันหลายปีก็ตาม ตอนนั้นโรงเรียนเป็นช่วงปิดเทอม ผมเรียนจบม.ปลายจากที่นี่ไปแล้ว แต่ก็ยังมีอารมณ์ที่อยากจะกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเก่า วันนั้น โรงเรียนแทบจะไม่มีเด็กและไม่มีครู ผมก็ไปนั่งเล่นอยู่ที่ห้องเรียนตรงมุมระเบียงสุดของอาคาร ระหว่างนั้น ก็นั่งนึกย้อนไปถึงภาพวันเก่าๆ แต่สักพัก ผมก็ได้กลิ่นเหม็นคาวเลือด กลิ่นเหม็นแบบช้ำเลือดช้ำหนองลอยมา ตอนนั้นผมเชื่อว่าผมคงโดนเข้าให้แล้ว จึงพูดไปลอยๆว่า พี่ครับ อย่ามาล้อเล่นกับผมเลย ผมกลัวแล้วครับ เท่านั้นแหละครับ กลิ่นเหม็นคาวเลือดก็หายไปเลย ซึ่งห้องที่ผมเข้าไปนั่ง นั่นก็คือห้องเรียนของเด็กสิบสามคนที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์รถทัศนศึกษาคว่ำเมื่อยี่สิบปีก่อนนั่นเองครับ และอีกเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าขวัญกันเลย นั่นคือถ้าหากใครไปลบหลู่ศาล ไม่มีใครได้ตายดีสักราย โดยเรื่องราวสยองขวัญในโรงเรียนแห่งนี้ยังมีอีกหลายจุด และหลายเหตุการณ์ อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความอาถรรพ์ ของอนุสาวรีย์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะกราบไหว้ภายในโรงเรียน เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเรียนจบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมก็รู้ข่าว เพราะตอนนั้น ผมเพิ่งเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่ง และมีรุ่นน้องที่ยังคงเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนั้น เล่าให้ฟังว่า ในวันที่ผมกลับไปเยี่ยมโรงเรียน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันหนึ่ง เมื่อมีนักเรียนม.ต้น พากันไปเตะบอลในสนามบอล ระหว่างที่เล่นกัน ลูกบอลเกิดกระเด็นไปทางหน้าศาล เด็กหัวโจกคนนั้น วิ่งไปเก็บบอลแล้วใช้เท้า งัดลูกบอลส่งกลับไปให้เพื่อน โดยการงัดบอลนั้น เด็กคนนั้นได้งัดบอลและยกเท้าขึ้นมาสูง สูงเท่ากับศาลที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งดูเป็นการลบหลู่ พอเพื่อนของเด็กคนนั้นเห็นเข้า ก็เลยรีบแจ้งบอกว่าให้ไปขอโทษศาลซะ เพราะเป็นที่รู้กันว่า ศาลแห่งนี้เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่เด็กคนนั้นกลับบอกว่า ถ้ามีจริง ก็มาหักคอกูเลย กูไม่กลัวหรอก พูดเสร็จยังไม่ทันไร เด็กคนนั้นเดินมาตรงประตูฟุตบอล อยู่ๆประตูฟุตบอล กลับล้มลงมาทับเด็กคนนั้น โดนตรงช่วงท้ายทอยพอดีแบบไม่มีใครคาดคิด จะบอกว่าลมพัดก็คงไม่ใช่ เพราะเสาประตูเป็นเหล็ก และมันมีน้ำหนักมากๆจากนั้นพวกครูก็พาเด็กคนนั้นไปส่งโรงพยาบาล โดยมาทราบข่าวอีกที ว่าเด็กคนนั้นไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นทางโรงเรียนไม่อยากให้เป็นข่าว จึงได้กำชับทุกคนให้ปิดข่าวเอาไว้ และเรื่องสยองอีกเรื่องหนึ่ง ตุ๊กตากาชาดที่ไม่มีขา เรื่องนี้เป็นเรื่องของตุ๊กตาสภากาชาดตัวหนึ่ง ที่แต่งตัวเป็นนางพยาบาล แต่มีแค่ครึ่งตัว โดยตุ๊กตาตัวนี้แต่งชุดสีแดง ตุ๊กตาตัวนี้มีอายุเก่าแก่มากหลายสิบปี อยู่ตั้งแต่สมัยครูยุคเก่าๆ ปัจจุบันครูในสมัยนั้นน่าจะเกษียณหมดแล้ว ตอนนั้นครูเล่าให้ฟังว่า วันนั้นมีเรื่องอะไรไม่ทราบผอ.ได้เรียกครูมาประชุม และให้นักเรียนเลิกเร็วกว่าปกติ พอนักเรียนกลับเกือบหมด ครูก็เล่าประสบการณ์ที่แกเดินผ่านตรงบันได ในระหว่างนั้น แกเกิดได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเหมือนคนวิ่ง เสียงดังตอกแตก แกก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่า แกเห็นเป็นขาพลาสติก มองดูแล้วเหมือนกับขาของหุ่นคนที่ใช้สวมเสื้อผ้าอยู่ในห้างสรรพสินค้า แถมใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงเลือดนก ซึ่งเป็นสีเดียวกับเสื้อตุ๊กตาสภากาชาด และพอแกมองจ้องไปดีๆ ขาตุ๊กตานั้นมีเพียงแค่ท่อนล่างท่อนเดียว ส่วนท่อนบนไม่มี แล้วมันกำลังทำท่ากำลังวิ่งขึ้นบันไดไปทางห้องผอ.พอแกเห็นแบบนั้น แกร้องกรี๊ดสุดเสียง คิดว่าน่าจะเป็นขาของตุ๊กตานางพยาบาลสภากาชาดที่มีแต่ครึ่งตัวบนแน่ๆ เพราะว่าตั้งแต่แกสอนที่นี่มา แกเห็นมีแต่ครึ่งท่อนบน ส่วนท่อนล่างแกยังไม่เคยเห็นสักครั้ง และก็มาเห็นในครั้งนี้ ว่าท่อนล่างนั้นกำลังวิ่งขึ้นไปบนห้องผอ.นั่นเอง เรื่องเล่าเรื่องสยองต่อมาของโรงเรียนนี้ เรื่องห้องพยาบาล อีกเรื่องที่เกิดในสมัยที่ผมเรียนอยู่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยปีแรก ตอนนั้นอยู่ม สี่ ผมมีเพื่อนผู้หญิงอยู่ในกลุ่ม เธอชอบวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ในห้องพยาบาล โดยห้องนี้จะมีม่านสีชมพูล้อมรอบกระจก โดยที่ตัวผมเองนั้นชอบแวะไปชงโอวัลตินกินกับเพื่อนตอนเที่ยงบ่อยๆ ในห้องจะมีเตียงประมาณสิบเตียง โดยภายในจะติดแอร์ บรรยากาศออกสลัวสลัวเพราะด้วยผ้าม่านสีชมพูกรองแสง วันนั้น ผมและเพื่อนสนิทไม่ได้เข้าไปในตอนเที่ยง แต่มีเพื่อนผู้หญิงไปวิ่งเล่นจับกันในห้องนั้น สักพักมีเสียงร้องกรีดดังลั่นออกมา คนด้านนอกหันมามองกันหมด เสียงนั้นมาจากในห้องพยาบาล ทางนักเรียนและครูต่างพากันเข้าไปดู ปรากฏว่าเห็นเพื่อนนักเรียนผู้หญิงคนนั้น เธอกำลังนั่งร้องไห้ และเพื่อนๆเธอต่างพากันสลบไปหมด พอได้สติ คนที่นั่งร้องไห้เลยเล่าให้ฟังว่า ระหว่างที่กำลังวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ดีๆ อยู่ๆมีนักเรียนคนหนึ่ง ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มาขอเล่นด้วย โดยที่นักเรียนคนนั้น ก็วิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ดีๆแต่สักพักนักเรียนคนนั้น อยู่ๆไม่รู้เลือดมาจากไหน อาบเต็มตัวเต็มไปหมด พอเห็นแบบนั้น ทุกคนก็ต่างพากันวิ่งหนี นักเรียนคนนั้นก็ยังวิ่งตามมาอยู่ จนทำให้เพื่อนบางคนถึงกับกรี๊ดแล้วก็สลบไป ส่วนคนที่เล่าก็ได้แต่นั่งก้มหน้าร้องไห้แล้วก็กรี๊ดอยู่แบบนั้น จนกระทั่งทุกคนเข้ามาพบเธอในสภาพนี้ที่เห็น เรื่องสยองขวัญยังไม่จบเพียงเท่านั้น เรื่องสยองขวัญในห้องภาษาไทย โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมจบม.ปลายไปแล้ว และได้เรียนอยู่มหาลัยปีแรก รุ่นน้องที่ยังอยู่ที่นี่เล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นพวกเขามีซ้อมวงโยธวาทิตของโรงเรียน คืนนั้น จำเป็นต้องนอนค้างกันที่นี่ ที่ชั้นบนสุดในห้องภาษาไทย ซึ่งห้องนี้สมัยผมเรียนจะรับรู้ถึงบรรยากาศความน่ากลัวมากๆเนื่องจากจะมีตุ๊กตาหุ่นละครเล็กที่อยู่ในวรรณคดี ตั้งโชว์เต็มไปหมดห้อง คืนนั้น ประมาณเที่ยงคืนหลังซ้อมเสร็จ พวกนักดนตรีกลับเข้ามาในห้อง พอสมาชิกทุกคนครบ จึงได้ปิดประตูล็อกก่อน สักพักมีเสียงคนเคาะประตูรัวๆแรงมาก นักเรียนในห้องเลยตะโกนถามว่า ใครวะ แล้วเสียงก็ไม่มีตอบกลับมา ทุกคน มีแต่ความสงสัย เลยรีบไปเปิดประตูห้องดู แต่ก็ปรากฏว่าไม่พบใครเลยสักคน ทุกคนเอาไฟฉายส่องไป ก็ไม่พบใคร ส่องไปที่บันได ก็ไม่มี เท่านั้นแหละครับ ทุกคนถึงกับพร้อมใจกันปิดประตูนอนคุมโปงกันทันที แต่สักพัก ขณะที่กำลังจะหลับ ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูรัวๆขึ้นมาอีกครั้ง เคาะแบบนั้นทั้งคืน จนทำให้คนในวงโยธวาทิตคืนนั้น ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ถ้าพูดถึงเรื่องวงโยธวาทิตไปแล้ว ห้องดนตรีไทยสุดสยองก็ไม่แพ้กัน ห้องดนตรีไทยตอนนั้น ผมอยู่ม หก จะเป็นห้องที่ทั้งสายวิทย์และสายศิลป์ จะต้องมาเรียนกันอยู่ที่นี่ โดยที่ตอนนั้น ผมจะต้องสอบโดยการเล่นวงมโหรีคนละเพลงกันทุกคน โดยให้จับกลุ่มกัน โดยที่จะมาซ้อมกันตอนพักเที่ยง วันนั้น ห้องวิทย์กลุ่มหนึ่งได้คิวซ้อม ระหว่างที่พวกเขาเดินไปถึงหน้าห้องดนตรีไทย สองหูก็ได้ยินเสียงระนาดเอกมโหรี พร้อมกับฆ้องวงเริงระบำลำฟ้อน เสียงซ้อมดนตรีนั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และด้วยความโมโห พอคิดว่าคงจะมีใครมาแอบแซงคิวซ้อมของตนเอง จึงได้ผลักประตูเข้าไปดู ปรากฏภาพที่เห็นคือมีความว่างเปล่า เครื่องดนตรีทุกชิ้นยังคงวางเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมกับหัวพ่อแก่ที่วางอยู่บนหิ้งอย่างสงบนิ่ง เท่านั้นแหละครับตั้งแต่วันนั้น ก็ไม่มีนักเรียนม หก คนไหน กล้าเข้าไปซ้อมดนตรีไทยที่นั่นอีกเลย หากจะซ้อมก็จะหอบเครื่องดนตรีเอามาลงเล่นข้างล่างแทน รับน้องครูใหม่ อีกประสบการณ์หลอนๆเป็นของคุณครูใหม่ที่เพิ่งเข้ามา และแกยังไม่รู้จักใครตอนนั้น วันนั้นตอนพัก ครูเขาก็ออกมาคุยกับครูคนอื่น ไต่ถามถึงระเบียบต่างๆในโรงเรียน แกยังว่าครูคนที่ไปคุยด้วยนี้ อัธยาศัยดีจริงๆแกคุยจบ แกเลยถามชื่อครูคนนั้นมา แล้วก็ได้แยกย้ายกันไป พอตกตอนเย็น ครูคนใหม่ก็ได้ไปคุยกับครูอีกคนหนึ่ง แกก็เล่าเรื่องของครูคนที่เจอให้ฟัง สวัสดีครับพี่ ผมเป็นครูที่ย้ายมาใหม่นะครับ เมื่อตอนพักกลางวัน ผมได้คุยกับพี่คนหนึ่ง แกอัธยาศัยดีมากเลยครับแล้วก็แนะนำผมได้ดีมาก แกชื่อนี้แบบนี้ครับ พี่พอจะรู้ไหมครับ ว่าแกสอนอยู่คณะไหนห้องไหนครับ เพราะตอนที่ผมเข้าไปในห้องพักครู ไม่เห็นพี่คนนั้นอยู่เลย ผมอยากจะขอบคุณพี่เขาสักหน่อยที่เขาแนะนำผมได้ดีมากๆเลยครับ พี่พอจะทราบไหมครับ ครูคนที่คุยด้วยพอได้ยินชื่อและนามสกุล ถึงกับหน้าถอดสี ถึงกับตกใจสุดขีด เพราะว่าครูคนที่ครูคนใหม่คุยด้วยนั้น ได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้ว พอบอกครูใหม่ไปแกก็ยังไม่เชื่อ สุดท้าย เลยได้เอารูปของครูคนนั้นซึ่งเป็นรูปอยู่ในงานศพมาให้ดู ซึ่งในรูปมันจะเขียนวันชาตะและวันมรณะ พอครูคนใหม่เห็นเท่านั้น ถึงกับอึ้งแล้วเข่าอ่อน หลังจากนั้นก็ไม่กล้ามาสอนเลย หยุดไปเป็นอาทิตย์ จนทางโรงเรียนต้องโทรไปตามแกถึงได้กลับมา ใครกันในห้องสมุด เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเจอกับตัวเอง แต่เกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนจบจากที่นี่ไปหลายปีแล้ว วันนั้นผมกลับมาเยี่ยมโรงเรียน ซึ่งตรงกับวันปิดเทอมพอดี โดยแต่ก่อน ผม จะสนิทกับครูที่ห้องสมุดคนหนึ่ง ก็เลยแวะไปหาแก พอไปถึง ผมก็เข้าไปหาหนังสืออ่าน แล้วสักพักหางตาของผม ก็แวบไปเห็นครูอีกคน ใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินกางเกงสแล็ก ตอนแรกผมนึกว่าผมตาฝาด ผมจึงหันไปมองอีกครั้ง ปรากฏว่าใช่เลย ครูคนที่ผมเห็นนั้นแกเป็นคุณครูประจำห้องสมุดคนเก่า แต่ที่ทำให้ผมช็อกคือแกเสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว แต่แกดันมายืนอยู่ตรงหน้าผมและเวลานั้นเป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะเจอผีในตอนกลางวัน พอผมเห็นแบบนั้นผมทำเป็นมองไม่เห็น และนำหนังสือวางเข้าที่เดิม และรีบจำออกจากห้องสมุดทันที และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของผม ตั้งแต่สมัยที่ผมยังอยู่ และจนเรียนจบ เชื่อว่า ปัจจุบันถ้าเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้เด็กนักเรียนที่ยังเรียนอยู่ที่นั่นฟัง หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาบ้าง โดยเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ แล้วท่านใดบ้างล่ะครับมีประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับเรื่องผีที่โรงเรียน สามารถร่วมสนุกแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดมีเรื่องเล่าสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไป ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หลอนลี้ลับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ